ความแล้วนะครับมาไหม
อ่าได้ได้ลงลงมาคุยลงมาคุยมามามา มอบมอบมอบ มอบก็เฮียแล้วไป ไปบุรุษเอาความแมน พี่จะเสียชื่อ เอ็กซ์ ดี ไม่ได้นะ
อ้าว
แซมมอน
นี่อย่าอย่าเล่นปาร์คได้ไหม
ขึ้นไปสิขึ้นไปมอนขึ้นไปดิเนี่ยพี่รออยู่นะไม่ขึ้นตั้งทีเล่า
มันจะขึ้นยังไงอ่ะ
เอาก็เราก็กระโดดขึ้นไปสิ
โอเคเลยพี่โอเคเลย
บุรุษโมสดัน ฮึบตำรวจดีเด่นเหรอเป็นตำรวจดีเด่นเหรอ วิชีล็อกรถเฮ้ยมันรอบคอบนี่หว่า
ยังไม่หยุดใช่ไหมเนี่ยพี่
เฮ้ยโอ้ยตามไปเรียกหนาววะโหล ฮึบ
แค่ผมลบไม่ได้
โอ้โหกูจะตายมันพี่จะตายน้องมันพี่จะตาย ฮึบ มอนใจเย็นน้องใจเย็น พี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้วพี่ยอมแล้วเอ็งเก่งมาก พี่จะรอวันที่เอ็งได้เป็นผบนะ
ผมรู้สึกภูมิใจมากเลยครับอุ้ยไม่ใช่ดิภูมิใจครับ
ดีมากเก่งมากนี่ขนาดเป็นแค่ได้สามวันนะนี่สมัยที่พี่เป็นน่ะบอกเลยนะการไล่เคสนี่มันยากลำบากมากกว่าพี่จะสั่งการสั่งอะไรแบบลูกทีมได้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะยากแต่ดู
เอ้าปีนทำไมนี่
ดูเราสิไซมอนเพิ่งเข้ามาสามวันจับเคสแบบพี่นี่เรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งของที่นี่เลยนะ
อ้าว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  แป๊บหนึ่งนะครับ
แต่เราแบบสามารถแบบว่าจับพี่ได้นี่ โหพี่ปรบมือให้เลยเนี่ย
ขออนุญาตคนตัวนะครับ
เก่งเก่ง เก่งอืม
เงินแดงห้าสิบเก้าโอ้แทบตาย สวัสดีนะครับ คิดแค่คูณสองนะครับแค่จากมีห้าเก้าผมคิดแค่ร้อยเดียวก่อนนะครับคูณสอง
เอ้ย ได้ได้ลดเวลาให้พี่ด้วยนะเปล่า
อ่าสิบนาทีครับพอสิบนาที
ไอพี่พี่ประกันด้วย
ได้ไหม ห้านาที
เอ้ยโอ้โหน้องพี่กอดทีดึงได้ไหมเนี่ยพี่ขอหอมนะพี่แบบ พี่ขอจุ๊บหน่อย
เจลต่ำสุดเท่าไหร่อ่ะ
ห้านาทีก็จะมีเจลมีเจลห้านาทีมีเจลเหมือนกัน
สี่ สี่นาทีป่ะพี่
จริงสี่นาทีมี
อ้าวไม่น่าพูดเลย แต่อย่างนี้ต่อนะเดี๋ยวผมใส่คดีเพิ่มนะ
มี ได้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 ไม่หนีมีพี่ไม่หนีอยู่แล้วพี่ คำไหนคำนั้นลูกผู้ชายเจอกันน้องซีโอซีโอ